บ้านไร่รัตนะพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านยางลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ โรงเรียนบ้านยางลุ่ม อำเภอเมืองอุบล เออมีร้านกาแฟสวยๆ มีป่า ธรรมชาติเด้อพี่น้องร่มรื่นขนาด ว่ามัน บรรยากาศดี มาล้อมสวยๆเดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งพี่น้อง จริงมื้อนี้ก็เคยมาแล้วล่ะประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะ ปีหนึ่งหรือสองปีพู้นละ อืม เฮ็ดริมสระพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยากเลียนแบบเพิ่นนะครับ ริมสระ ว่าข้อยก็ มีที่ประมาณนี้คือกัน ที่มีอยู่สามไร่ มรดกผู้เฒ่า โอ้นี่กก นี่ นี่อันลืมชื่อตัวล่ะ ส้มป่อย เออกกส้มป่อย อืมบ้านข้อยกกส้มป่อยแม่น อืม อืมนี่พี่น้อง อืม พูดปลาสวบกรุบโลด อืม นี่ก็ กกขามป้อม อืม บรรยากาศโอบ่พี่น้อง เออ อืม ก็บรรยากาศโอเคเลย อยู่นี่เพิ่นมีกวางมีแพะ หลายอย่างนะพี่น้อง มีบักพร้าวเห็นบ่ เออที่จริงเราก็ มีที่มีบ้านอยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ สุดยอดเลยผมว่าดีกว่ามีแต่เรือนทนๆแบบอยู่ในเมืองนะ ส่วนตัวผมนะแล้วแต่ผู้มักดอกว่าแต่ผมส่วนตัวผม บ่โอเคนำ แต่ว่าอยากมีจั่งซี้อยู่สวน อยู่ไร่อยู่สวนนำนะ อือ มีชิงช้าบ่พี่น้อง มีหม้องเล่นเด็กน้อย มีน้องแพะน้องแกะพร้อม อืม เพิ่นก็คือสิรู้ว่าเขาบ่มีแนวกินให้เพิ่นก็เลยเฉยเฉย อืม จับแหน่ ให้จับแหน่ เด้อ อืม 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 มีหลายตัวเด้อพี่น้อง เพิ่นมีกวางพร้อมเด้ออยู่นี่ครับ ผมบ่ได้เห็นอยู่วางใดบุ อืม อืม ไปทางใหม่ต่อพี่น้อง นี่ล่ะ อืม กระต่ายกับเต่าเพิ่นว่า เนี่ย โอ้ บรรยากาศเริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้อง อ๋อ พู้น อืม พู้นก็มีสวน สวนม่อน หมากม่อน ต้นหม่อน ต้นหม่อน เห็นบ่ เกาะกลางน้ำ สระน้ำ อืม บรรยากาศทางนี้พี่น้อง ไผอยากมานั่งวิวทิวทัศน์ทางนี้ อืม พู้นมีกก ทองกวาว กกจาน กกสำสา ท้องไร่ท้องนาเพิ่นน่ะพี่น้อง สะพานเห็นบ่พู้น โอ้ สะพานขึ้นไปพู้นทางกกไม้ บ้านต้นไม้เพิ่น แต่ผมบ่ทันขึ้นดอกบ้านต้นไม้ ผมย่างมาข้างข้างก่อน มีม้ามีหยังพร้อมพี่น้อง อืม อืม มีคลองน้ำ ลักษณะก็เฮ็ดคือโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีโคก มีคลองเห็นบ่นี่ มีคลอง มีทางเดิน โอ้ บรรยากาศโอเคเด้อพี่น้อง เนื้อที่ก็น่าจะประมาณสามถึงห้าไร่ อืม พอสมควรเด้อพี่น้อง โอเคเลย พักผ่อนหย่อนใจพี่น้อง เมืองอุบลทางมาตรการเด้อพี่น้องเด้อ พู้นไม้กกสำสา ใต้ร่มสำสา เออพี่น้องปลูกกกสำสาไปก็ได้ร่มรื่นเด้อพี่น้อง รถก็เข้ามาได้ทางนี้ อืม คอกมงคอกม้า โอ้ เพิ่นมีกวางอยู่ตรงนี้พี่น้อง มีน้องกวาง เห็นบ่ น้องกวางน่ารักน่ารัก อืม มาให้จับแหน่ ให้ดมแหน่มา มาเร็ว ดมแหน่ อืม มาให้จับแหน่เร็ว ตัวผู้เพิ่นพี่น้อง มาเร็ว มันมีกระต่ายเห็นบ่ ขายกระต่ายพร้อมม้าพร้อม ม้าตัวละเจ็ดหมื่นพี่น้อง ตายเริ่มเจ็ดร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย นกสามร้อย มีอาหารพร้อม อ่าจับแหน่ จับได้เร็ว โอ้ย ให้จับแหน่ กินนกพี่น้อง คุณยายเฝ้าสวน <laughs> โอ้ย เป็นทักทาย ซื้อเมื่อให้อีหลาบ่อน โอ้แต่มันเออ โอ้ โอ้ โอ้จะมันดื้อ พันคอนัวบ่ โอ้แตกสวดๆพี่น้อง เพิ่นขายพร้อมนก มีนกกันแจพร้อมนกกันแจบ่ขายพี่น้องนกกันแจธรรมชาติ นี่ มีนกเพิ่นขาย อ้อมมาตั้งพี่ละ มาเที่ยวก่อนบ่เคยได้อ้อนโอ้ที่เพิ่นประมาณห้าไร่พุ่นเด้อนี่ ที่กว้างอยู่ บ่เคยย่างมาทางนี้จักเทื่อ ก็หลายกว่านั้นอยู่พู้น สุดอยู่พู้นพี่น้อง เคยย่างบ่ไกลจักเทื่อ โอ้มีม้าพร้อม คอกม้าพร้อม มีกกกระโดนพร้อมนี่พี่น้อง ไร่รัตนะเพิ่นก็มีกาแฟกินเด้อพี่น้อง กาแฟโกโก้ชาเขียว มีเบิดล่ะ โอ้ยต้นหยังน้อนี่เนาะ กับข้าวมีขายบ่บุบ่รู้คือกัน บ่ได้ถาม แล้วผมสิแชร์พิกัดให้พี่น้องไปสำหรับคนอยากมาเบิ่ง กกหว้า คุณแม่มีกับข้าวขายบ่อยู่นี่ อ๋อเพิ่นมีกับข้าวขาย มีกับ
อาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อ มีอาหารตามสั่งร้านกาแฟครับ ขี่ม้าก็มีพี่น้องรอบห้าสิบเจ็ดสิบ อันนี้ก็บักยาง ยางบ้าน อืม เพิ่นยัง หวงตัวอยู่ให้จับแหน่ เอ้อยังหวงคือเก่า บ่จับก็บ่จับ เดี๋ยวสิลองขึ้นไปทางสะพานเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม เห็นบ่กวางข้างบน สำหรับผู้จะเบิ่งกวางใกล้ๆก็ย่างขึ้นมาเทิงพี่น้อง อืม นี่ล่ะบ้านต้นไม้ ที่นั่งต้นไม้บ้านต้นไม้ มีกกกำสาจั่งซี้ก็ดีเด้อพี่น้อง มีกวางอยู่หลายโตตั่ว นกก็มากินบักเดื่อ โอ้ กกบักเดื่อพร้อมพี่น้อง อืม กวางหลายตัวอยู่ เป็นต้นมะเดื่อ โอ้ พู้นสะพานย่างหลายหม้องเลยพี่น้อง ย่างอ้อมเลยตั่วพู้น สะพานอ้อม อืม อืม พู้นพี่น้อง เดี๋ยวนี้ครบวงจรแล้วอาหารการกินก็มีเห็นบ่ แต่บ่มีแต่ห้องพัก ห้องพักก็แถวๆนี้บ่อึดดอกพี่น้อง ซุมื้อนี้เสิร์ชทางอินเทอร์เน็ตได้เลย อ่า โอเค แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ไร่รัตนะ โอเคครับ สวัสดีครับ